สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาพบกับคุณแม่นะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนนะคะ ได้รู้ว่าคุณแม่เป็นอะไรแล้วก็มารักษาที่นี่ได้ยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะ
เจ็บหัวเข่าค่ะ
อืม
ตึงค่ะไม่ใช่ปวด แล้วก็ ด้วยความที่เป็นอายุขนาดนี้ก็เป็นนักโซเชียลเหมือนกัน ก็ได้เห็นรีวิวของที่นี่ ก็เลยตัดสินใจมาเลยไม่รอแล้วค่ะ แล้วก็มาก็ทำครั้งแรกก็ <coughs> ได้ผลนะคะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ก็มีแค่นี้ค่ะ <laughs> ตอนนี้วันนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่มาสองอาทิตย์มาทำหนึ่งครั้ง
ค่ะอ่าแล้วคุณแม่เนี่ย หลังจากรักษาไปเนี่ยมีอาการยังไงบ้างคะหลังหลังจากครั้งแรกเนี่ยค่ะ
อ๋อ หลังจากรักษาไปก็ สำหรับคนอื่นไม่รู้นะร่างกายคนเราอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ